สวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวในส่วนของคลิปวิดีโอคลิปนี้ เราจะพาเพื่อนๆมาชมต้นเหตุและสาเหตุที่ทำให้รถคันนี้ แข้งเครื่องยนต์ แตกร้าวนะฮะ เป็นรถเดิมๆ standard เลยนะครับ อาการของรถคันนี้ก็คือ ข้อเหวี่ยงขาดครับข้อเหวี่ยงขาด โอ้ไม่น่าเชื่อครับรถเดิมๆ เสื้อสูบนี่ยังสวยอยู่เลยนะฮะ เสื้อสูบไม่มีรอยเลยนะฮะ เสื้อสูบสวยงามมากครับ แต่ว่า เป็นลูกสูบก็ยังสวยอยู่เลย แต่ว่า ลูกสูบทะลุ ก้านคด ก้านขาด เพลาข้อเหวี่ยงก็เลย ไปตีกันกับแข้งเครื่องยนต์ จนทำให้แข้งเครื่องยนต์ ด้านซ้าย แตกร้าวระเบิดเลยนะครับ รถคันนี้เป็นรถเดิมๆนะรถเดิมๆรถที่ ใช้วิ่งไปไล่ไปนาไปสวน แล้วก็ คนใช้รถก็เป็นคนแก่นะฮะ ไม่น่าเชื่อว่า รถเดิมๆเนี่ยจะเกิดความเสียหายแบบนี้ได้ วาล์วไอเสียขาดนะฮะ สังเกต พวกชุด วาล์ว ชุดแกนเหลาลิ้นเนี่ยยังมีน้ำมันเครื่องหล่อลื่นอยู่เลย พวก กระเดื่องวาล์ว ฝาสูบหรือฝาสูบเนี่ย ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องแห้งครับแสดงว่ารถคันนี้น้ำมันเครื่องยังมีเลี้ยงระบบอยู่ แต่มันเกิดเหตุการณ์ แบบนี้ได้ยังไงฮะ ตีเสียจนเสื้อสูบแตกราวเลยนะ อย่างที่บอกครับผนังกระบอกสูบนี่ยังสวยงามอยู่เลย งานนี้ก็ ไม่หมูแล้วฮะ โดยปกติทั่วไปนะเหตุการณ์แบบนี้ ส่วนมากเนี่ยมันจะเกิดกับ รถจักรยานยนต์ที่ผ่านการโมดิฟายเครื่องยนต์ รถจักรยานยนต์ที่แต่งเครื่องยนต์ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งคือรถที่น้ำมันเครื่องแห้ง แต่ของคันนี้น้ำมันเครื่องไม่แห้งนะ น้ำมันเครื่องยังใสแจ๋วอยู่เลยเนี่ย เพิ่งเคยพบเหตุการณ์แบบนี้นะ ก้านสูบนี่ก็เป็น ก้านสูบแท้ติดรถเลยนะ ลูกสูบนี่ก็ยัง สวยงาม อุปกรณ์ในฝาสูบก็ยังสวยงาม ตามธรรมดาเนี่ยถ้ารถน้ำมันเครื่องแห้งเนี่ย บริเวณฝาสูบเนี่ยมันจะเป็นรอยไหม้ดำ มันจะไม่ออกแบบแนวนี้นะฮะ งานช้างนะครับงานนี้ เดี๋ยวจะ หมุน ให้ดู ตัวก้าน ที่อยู่ในข้อเหวี่ยงที่มันขาดนะครับ ตรงนี้เป็น ก้านที่ติดอยู่กับกันกับข้อเหวี่ยง ซึ่งส่วนปลายมันขาดออกไปแล้ว ปัญหามีว่า เจ้าตัวปลายก้านเจ้าตัวก้านที่มันขาดเนี่ยนะฮะ พอเครื่องยนต์ทำงานเครื่องยนต์หมุน เจ้าตัวนี้แหละ มันก็ไปตี กับแข้งเครื่องยนต์ด้านซ้ายจนทำให้แข้งเครื่องยนต์ด้านซ้ายเสียหายนะ เดี๋ยวต้องคุยกับลูกค้าด้วยว่างานนี้ก็ อาจจะต้องได้เปลี่ยนแข้งเครื่องยนต์ด้านซ้าย เปลี่ยนก้านสูบใหม่ ในส่วนของ เสื้อสูบนี่เราก็จะใช้เสื้อตัวเดิม เพราะว่า ยังใช้งานได้จาก สายตาเราในมองนี่ ยังใช้งานไปต่อได้นะ ไม่ว่ามันจะบิน เล็กน้อย ก็ไม่น่าจะทำให้เกิดปัญหานะ ส่วนลูกสูบเนี่ย สังเกต ไม่มีความเสียหายครับตามรอบด้านข้างเนี่ยไม่มีความเสียหายอะไรเลย จะมีความเสียหายอยู่ที่เจ้าตัว ด้านบนของลูกสูบคือมันทะลุ เดี๋ยวเราจะทำการเบิกลูกสูบลูกใหม่ไซส์เดิมไซส์ทดแทนตัวเก่านะฮะ มาดูที่ฝาสูบ กันให้ชัดๆนะครับ ฝาสูบนี่เราก็คงจะต้อง ได้ทำการ เปลี่ยนวาล์ว ไอเสียที่มันขาด แล้วก็ทำการ อาจจะได้ทำการขัด บริเวณ เบ้าของฝาสูบ เพื่อลบรอยที่มันมีการขีดข่วน นี่คือใบวาล์วนะฮะ ที่มันขาดออกจากกัน เบียดกันกับ เกลียวหัวเทียนสเละตุ้มเป๊ะหมดเลย เดี๋ยวคงจะได้อาจจะได้ ทำความสะอาดแล้วก็อาจจะได้ล้างเกลียวด้วย ในส่วนของเกลียวหัวเทียน งานนี้บอกได้เลยครับ ค่าใช้จ่ายน่าจะ สูงอยู่พอสมควร เดี๋ยวต้องคุยกับลูกค้าอีกทีนึงว่า ลูกค้าจะซ่อมหรือเปล่า